TC Channel นะครับ
และต่อไปก็จะเห็นตาชาน
ดูครับ นี่ตาชานกำลังสมัคร TikTok นะครับ
เต้นหน้าบ้านเช้าเย็นเช้าเย็นถ่าย TikTok แล้วนะฮะ
ถ้าเห็นแกเต้นไม่ต้องตกใจ
ตาชานจะ
ไม่ต้องตกใจคือเหมือนกับที่เราเห็นยายสมอนเต้นนั่นแหละ
เป็น ตาชานจะเป็น
ทีเนี้ยตาว่ายายสมอนมาเยอะเนี่ยตาจะแบบ
เน็ตไอดอลใน TikTok แล้วนะครับตอนนี้
ก็เลยว่าให้พี่สมรก็เลย
ว่าที่เน็ตไอดอลคนใหม่นะครับ
ทำเป็น
ไม่เต้นคนหน้าตาก็ร้องเพลงเอา
น้องเฟิร์นกำลังสมัครให้นะครับผม
อ้าวไม่ใช่เอาตาต้องทำนะถ้าไม่งั้นมา TikTok มันไม่รับตานะ
แล้ว
เอาไหนลองทำสิ
นะเดี๋ยวคอยดูนะฮะว่าคลิปแรกของ
น้องเฟิร์นกำลังสมัครให้นะครับ
ลองทำท่าดูก่อนแล้ว
ตาชาญนะฮะ จะเป็นคลิปอะไรนะฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก็ไปหาตามเองก่อน
นี่บอกถ้าตาเต้นไม่เป็น TikTok เขาไม่รับเนาะ
ต้องเต้น
ไม่
ต้องเต้น
เห็นอยู่เห็นดูเขา TikTok เขาอยู่
เอาทำดู
เขาก็ร้องเพลง
นาน
อ่า
รู้ด้วยรู้ด้วย
เอาไหนลองนิดนึงนิดนึงเดี๋ยวจะดูก่อนว่ารับไหม
ตาจะเล่น TikTok แล้วนะคะ
เดี๋ยวเขาจะรับอยู่แล้ว
เขาจะรับอยู่แล้ว
โอ๊ย
มือเป็นไงหนัก
โอ๊ย
อย่าแซวตานะพี่ติ๋ว
เขินมันเขิน
ไม่หนักหรอกแค่ค่อยๆนิดเดียว
ถ้าเต้นไม่เป็น TikTok เขาไม่รับนะปุ๊บ
มันเขินมันเขิน
รอ รอตาอีก
คงจะไปเล่นเต้นอยู่ป่ากล้วย เออ
อ้าวไปเต้นอยู่ป่ากล้วยเดี๋ยวถ้าเต้นตอนกลางคืนเดี๋ยวอะไรนะเดี๋ยวน้องตานีก็
นี่อย่าถ่ายภาพตัวนี้อย่าถ่ายภาพตัวนี้ขึ้นหน้า
ต้องงานนี้นะครับ
จะมาเต้นด้วยนะ
บอกว่าถ้าเต้นไม่ตาเราทำอย่างนี้ก่อนสิคะ
ต่อไปตอน ไม่ตาต่อไปทุกเย็นต้องให้ยายสมอนมานำเต้นนะฮะ
แค่นั้นก็แจ๋วแล้ว ตา
นี่เต้นคู่กับพี่สมรเลย
ตาชา
เนี่ยป้าดาบอกให้ทำอย่างนี้
นต้องมาเป็นลูกศิษย์ยายส
ตาทำอย่างนี้
ทำไมล่ะคะตาทำไมถึงไม่
มอนนะ
ถือว่าเป็นข่าวดีนะพี่น้อง
เอา ก็เต้นกับคู่กับพี่สมรไง
เพราะว่า
แต่ชาญจะมี TikTok
ยายสมอนนี่จะเก่งในเรื่องเต้นมากเลย
แม่ทันสมัยก็เราอีกนะเนี่ย
ยายสมอนนี่อย่างนี้นี่
อ้าวนายโพธิมีช่อง TikTok หรือยังครับ
ป้าดายายสมอนอะ
ผมสมัครไปแล้วรอบหนึ่ง
ครับ
แต่ไม่ผ่านบ่
ผ่าน
เสือ
แต่
ได้จังกึมบอกว่าจะไปจีบสาวใช่ไหม
อ๋อ
มี TikTok ค่อยก็เลย
เพราะใน TikTok ส่วนใหญ่อะคลิปสาวๆมันจะลอยมาโดยเฉพาะใส่บิกินี่
เหนื่อยที่จะอธิบาย
รำคาญรำคาญ
อ๋ออย่างนั้นเลยบ่เสือ
ก็เลยลบทิ้งไปไม่เล่นนะ
ถ้าเราดูคลิป TikTok สมมติว่าเป็นเขาเดินเล่นอยู่ชายหาดใส่บิกินี่นะฮะ
เสือเสือ
พอเราเปิดมาต่อไปมันก็เด้งแต่นั้นแหละมาหาเรานะครับ
ประเด็นคือ
อืม
เสือเสือ
ผมเปิด TikTok ปุ๊บมันเด้งแต่อันนั้นเลยมาหาผมนะตุ้มๆ
ยายสมอนอย่างนี้
คือถ้าเราดูครั้งเดียวต่อไปจะวิ่งมาหาเราประจำนะ
เลย ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะดูมันเด้งมา
เสือไม่ฟังเสือยาย
ย่านิง
เลยงาน
สมอนเนี่ย
แม่
เข้า
มาดามจำลองก็
ถ้าประจำเขา
ดู TikTok
พาไป
เนี่ย
ของมาดามลองอยู่นะคะเนาะ นี่คือบรรยากาศหน้าบ้านลุงนะคะ
ว่าผมเค
ก็มีเสียงหัวเราะกันทั้งวันนะคะวันนี้นะ
ยมี TikTok อยู่แต่ว่าไม่รอดนะได้จังกึม
มาเสือ วันนี้มีเสียงหัวเราะกันทั้งวันเนาะ
เรียบร้อยนะ
จัดการนะ
เพราะว่าลุงป้ามาไงเพราะว่าลุงป้ามาก็เลย
ก็เลยไม่เอาดีกว่า
ทีนี้ว่า
รู้สึกดีนะคะรู้สึกดีก็เลย
ถ้าตาจะดูโปรไฟล์ตัวเอง
มีรอยยิ้มกันทั้งวันวันนี้นะคะ
ว่านะ
ออกไปก่อน
ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นอีกหนึ่งวันนะคะ
ถ้าตาจะเข้าปุ๊บ ก็ไปหาคำว่า TikTok
หลังจากเงียบเหงามานาน
ตรงไหนใน
ทางโน้นก็สอน
นะคะ
TikTok กันอยู่บ่นะ
ทางโน้นก็ TikTok
ทีนี้ถ้าจะ
โอ้โ
เพราะมาดามมี
ดู
ห
หลายคลิปแล้วแต่ย่านิงเพิ่งจะมี2 คลิป
มาดามก็ อุ้ย มาดามมีคนติดตามเป็นแสนแล้วนะ TikTok น่ะ
โอ้โหมาดามลองทันสมัยมีการสอนเพื่อนๆ
มาดามดังแล้วตอนนี้
มีกำลังติดตามคนยังไม่มีผู้ติดตามเลย
ด้วยโอ้นั่นน่ะ นั่น
เพราะเราเพิ่งเล่น
โอ้
ไลฟ์สด TikTok ได้แล้ว
น่า
เอา TikTok
เสือ อันที่หนึ่งเริ่ม
มันมีกฎเหมือน
ครับ
YouTube เลยเหรอ
เลื่อนมา
มันต้องผ่านกฎก่อนบอกถึงจะไลฟ์สดได้
อย่างที่พี่สอนตามเมื่อกี้เนี่ยบ้อกว่าถ้าจะเอาไป
โอ
โอ้ยยุง
โพสเอาเข้าตรงนี้
มีการไลฟ์สดผ่าน TikTok ได้ด้วย
อ่ะเพลง
ได้เดี๋ยวนี้นะฮะเห็นเขาบอกว่าก็
อะไร
มีรายได้ได้เหมือนกันจากคนที่เขามอบมงกุฎมอบดอกไม้มอบหัวใจ
เสือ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 
มอบของขวัญเราจะเขาจะเอาตรงนั้นมาแปลเป็นเงินให้เรานะครับ
เสือเพลงแรกคนอะไรสวยตลอดปี
เอ้ย
เราจะเลี้ยงไหมเนี่ยพี่เสือเราเนี่ย
เราต้องถอยนิดนึงก่อน
เรา YouTube เนี่ย
ถอยนิดนึงว่ะ
นะฮะเดี๋ยวถ้าเปิดเพลงนะครับมันจะทำให้เราติดเหลืองนะฮะ
โอ้งานนี้เราต้องถอย
อ้าวแล้วจะทำยังไงดีล่ะเรา
เพราะว่าเพลงใน TikTok นะฮะส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดจะเป็นเพลงที่มี
เพราะว่า TikTok มันไม่ติดเหลือง
ลิขสิทธิ์นะครับ
ลิขสิทธิ์นะฮะเพลงใน TikTok นะฮะ
อ้าวแล้วจะ
เพลงใน
TikTok
ทำยังไง
TikTok
ส่วนใหญ่
ดีล่ะ
จะเป็นลิขสิทธิ์
จะเป็นลิขสิทธิ์
เราต้องถอยห่างก่อนนะครับก่อนที่เขาจะเปิดเสียง
นิด
โอ้ยโอ้ย
อ้าวนะครับ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็
ตอนนี้ตาชาญเริ่มแล้วนะ
เป็นคลิปที่
ถอยด่วนนะครับตอนนี้ตาชาญเริ่มแล้วนะฮะ
ทำ TikTok ครั้งแรกของตาชาญนะครับ เราต้องอยู่ห่างๆนะครับผมเพราะงั้นเดี๋ยวเสียงจาก
TikTok แล้วนะฮะ
TikTok มันจะเข้าไปใน YouTube นะครับผม
ตอนนี้ทุกคนที่ถ่ายคลิปตาชาญหนีห่างออกมาแล้วนะฮะ
จะทำให้ติดลิขสิทธิ์ได้นะครับผม เลยต้องถอยห่างตาชาญก่อนนะครับผม
ยิ้มแฉ่งแล้วยิ้มแฉ่งแล้วตาชาญยิ้มแฉ่งแล้ว
เนี่ย เนี่ยยังไม่มีเสียง ตามมีหนวด
เอาแอปตลกตลกเฮ้ย พี่เตี๋ยวเอาแอปหน้าเด็กอะแอปหน้าวัยรุ่นวัยรุ่นอะ ไหนไปแอบดูก่อนอย่าเพิ่งเปิดเสียงนะอย่าเพิ่งเปิดเสียง
ไม่เปิดหน้าเด็ก
แอปหน้าเด็กเหรอ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ของในก็ได้ส่งหน้าในก็ได้
ไหนไหนส่องดูดิ
ส่งหน้าในดิส่งหน้าในก็ได้
นี่ไง เดี๋ยว
แอปนี้มันจะทำให้หน้าเด็ก
หน้าเด็ก หน้าเด็กเดี๋ยวพี่ต้องมาถ่ายตรงนี้มาถ่ายตรงนี้นี่
โอ้โห
มาถ่ายตรงนี้
ดูหน้าตาชานะครับ
อ๋อโอ้โหหล่อเลยไม่มี
อืม เนี่ย
โอ้โหไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะ
อ่ะเอา
อ้าว
ไม่ถ่ายได้แต่ปิดเสียงก่อนดิจะให้ดูจ้ะอ่ะ
เออ
ให้ดูตาร้องถ่ายปิดเสียงก่อนปิดเสียงก่อน
โอ้ย
เดี๋ยวเตรียมตัวปิดเสียงนะ
อ่ะเตรียมตัวปิดเสียงนะอ่ะ
เต้นเนอะ
อ่ะกด
โอ
ของเขานะไม่งั้นมั้นจะติดเหลืองนะฮะ FC
ตื่นเต้นกันใหญ่แล้วนะตอนนี้ TikTok นะครับถือว่าเชยนะครับผม
เฮ้ยโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับตาชาญก็
ต้องมีแอป TikTok คือแอป TikTok มันจะเป็น
เล่น TikTok เป็นครั้งแรกนะครับ
TikTok ก็
โอเคนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ